7 คู่รักที่หลายรองานวิวาห์อยู่ เรียกได้ว่าแต่ละคู่นั่นคบกันมานานมากจนแฟนคลับหลายๆคนเชียร์สุดๆ สำหรับ 7 คู่รักดาราหวานไม่มีเปลี่ยนคนนี้คนเดิมคบหากันมานานหลายปี จนแฟนๆถามหาถึงงานวิวาห์กันหนักมาก ว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักที จะมีคู่ไหนกันบ้างลองไปติดตามกันเลยค่ะ อันดับที่ 7 นิวนาว คู่รักมาราธอนที่หวานกันมา 8 ปีแล้วสำหรับนาวทิสานาฏและนิววงศกรที่ทั้งสองมักจะถูกถามบ่อยๆเลยว่าเมื่อไหร่จะแต่ง แต่คำถามเหล่านั้นก็ต้องหมดลงไป เพราะทั้งสองก็ได้ออกมาเปิดใจกันล่าสุดแล้วว่า ไม่มีข่าวดีนี้เคย plan ไว้แต่มันไม่เป็นแบบที่เราคิดก็เลยไม่ plan แล้ว ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ความคิดเปลี่ยนไปตามช่วงอายุอีกทั้งก็คิดว่าถ้ามีลูกช่วงนี้ ลูกคงลำบากเพราะสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้ หากมีก็อาจจะเป็นเล็กๆมีแต่พ่อแม่พี่น้องไม่จัดใหญ่โต ส่วนเรื่องจะแต่งเมื่อไหร่แล้วจะมีทายาทกันไหม ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตกันอีกที อันดับที่ 6 หมากคิม หวานกันทุกโมเมนต์ไม่มีหยุด สำหรับคู่รักที่คบหากันมานานถึง 8 ปีอย่างหมากปริญและคิมคิมเบอร์ลี่ที่ทั้งสองก็มีแต่คนเชียร์ให้แต่งกันได้แล้ว โดยล่าสุดก็ได้มีข่าวหลุดออกมาแล้วว่า พร้อมแต่งกันปลายปีซึ่งก็ได้ที่การสัมภาษณ์ไปถึงหนุ่มหมากว่าใช่คู่ของตนหรือไม่โดยหมากเองก็ได้เปิดใจว่าอาจจะเป็นคู่อื่นก็ได้ไม่ใช่คู่ตนหรอก หรืออาจจะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ตอนนี้รอแค่จังหวะที่มันเต็มความรู้สึกของเรา ถ้าเรามีความสุขเขามีความสุขมากๆ happy ก็พร้อมแล้วแต่รอตรงนั้นอยู่อีกทั้งยังบอกด้วยว่าใกล้มากแล้วกับการขอคิมแต่งงาน ซึ่งช่วงเวลานั้นจะมีเมื่อไหร่ รอฟังข่าวดีจากหมากได้เลยจ้า อันดับที่ 5 มีนภูผา สาดความหวานกันไม่หยุดสำหรับคู่รักของสาวมีนชลิดาและแฟนหนุ่มไฮโซอย่างภูผาเตชะณรงค์ที่ทั้งสองก็คบหากันมา 9 ปีแล้วมีแต่ความน่ารักความหวานหยอดกันอย่างไม่หยุด ความหวานไม่เคยลดลง อีกทั้งสาวมีนเองก็ถูกถามเรื่อง plan งานแต่งแล้วด้วยโดยเธอเองก็บอกว่ามีคุยกันเองบ้างเพราะทางครอบครัวก็ถามว่าจะแต่งเมื่อไหร่ แต่ด้วยอายุด้วยอะไรหลายๆ อย่างที่เรายังเด็ก เคยคิดว่าต้องศึกษาด้วยกันหลายๆ อย่าง ส่วนตัวก็ยังไม่เคยคุยกับภูผาว่าอยากแต่งเมื่อไหร่อยากมีครอบครัวยังไง เพราะส่วนใหญ่จะคุยเรื่องการทำงาน เพราะจะสร้างครอบครัวได้ต้องสร้างพื้นฐานให้ตัวเองก่อน มั่นคงยังไงก็จะไป step ต่อไปก็เรียกได้ว่าเป็นการวาง plan อนาคตได้ดีเป็นอย่างมาก แฟนคลับรอลุ้นงานแต่งของคู่นี้กันมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ 4 แพนเค้กสารวัตรหมี เตรียมงานสละโสดได้เลยจ้า เมื่อนางเอกขวัญใจชาวไทยอย่างแพนเค้กเขมนิจได้คบหาดูใจกับพี่หมีหรือสารวัตรหมีมานานกว่า 10 ปีแล้วเขาเป็นอีกคู่ที่ถูกถามอยู่เสมอเรื่องงานแต่งจากที่เมื่อก่อนเวลาสัมภาษณ์ทีไรก็ได้แต่บอกว่ารอนั่นรอนี่ให้ลงตัวก่อนจังหวะดีๆคงอีกไม่นานแต่ล่าสุดทางคุณแม่ของแพนเค้กเองก็บอกว่าพร้อมทุกอย่างแล้วอยู่ในระหว่างดูฤกษ์แต่งงานกัน จะแต่งเมื่อไหร่ก็รอดูฤกษ์แต่งงานด้วย ซึ่ง plan นั้นจะมีเมื่อไหร่รอฟังข่าวดีกันได้เลยจ้า อันดับที่ 3 แพตตี้แดน คู่รักที่ทำเอาหวานกันหนักมากสำหรับ แดนวรเวชและนักแสดงสาวคนโปรดของใครหลายๆคนอย่าง แพตตี้อังสุมาลินที่ทั้งสองคบหากันมานานกว่า 10 ปี มีแต่โมเมนต์หวานๆให้กันอยู่เสมอ ซึ่งก็เป็นอีกคู่ที่หลายๆคนเชียร์กันหนักมาก ว่าให้แต่งงานกันได้แล้วเพราะอยากเห็นงานวิวาห์ของทั้งคู่ แต่ทั้งนี้หนุ่มแดนเองก็เคยออกมาเปิดใจแล้วว่า ยังไม่มีเซอร์ไพรส์ขอแต่งแต่หากมีเมื่อไหร่ก็รอชมเซอร์ไพรส์นั้นกันได้เลยจ้า อันดับที่ 2 ญาญ่าณเดชน์เป็นคู่รักที่ทำเอาแฟนคลับลุ้นกันหนักมากเลยจริงๆสำหรับพระเอกหนุ่มณเดชน์และนางเอกสาวยาย่าที่ทั้งสองจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงก็ทำเอาแฟนคลับฟินกันอย่างสุดๆ แม้จะไม่รู้ช่วงเวลาว่าคบหากันเมื่อไหร่แต่ความน่ารักของทั้งสองที่มีให้กันก็มีมาอย่างเนิ่นนานแล้ว อีกทั้งล่าสุดก็ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดไอจีแทบแตกกันเลยทีเดียว เพราะทั้งคู่ได้มีการโพสต์ภาพคู่และสาวยาย่าเองก็ได้มีการสวมแหวนที่นิ้วนาง ซึ่งแฟนๆต่างก็ลุ้นกันหนักมากว่านี่คือการขอแต่งงานแล้วหรือไม่ ยังไงต้องรอฟังจากปากของทั้งสองกันอีกทีจ้า อันดับที่ 1 NA ปิดท้ายกันด้วยคู่รักมาราธอนที่สุดแห่งวงการบันเทิง ที่ทั้งสองคบหากันมานานกว่า 20 ปีแล้ว แต่ยังไม่แต่งงานกันสักทีทำเอาหลายๆคนต่างก็บอกว่าควรแต่งงานกันได้แล้ว อยากเห็นงานวิวาห์ของทั้งคู่เพราะทั้งสองก็มีแต่โมเมนต์หวานๆน่ารักมาให้ได้เห็นกันอยู่ตลอด จนล่าสุดแอนเองก็ออกมาเปิดใจแล้วว่า ไม่แต่งงานแล้วเพราะทุกวันนี้เหมือนเพื่อนเหมือนคนใช้ชีวิตด้วยกันไปแล้ว เพราะว่ามันไม่ทันแล้วเล่นตัวเยอะไปเขาไม่ขอแล้วให้เรื่องมันเงียบไปเลยจะดีกว่า และคุยกันแล้วว่าคบกันแบบนี้ไป เป็นห่วงดูแลกันเพราะยังไงก็ไม่มีใครไปไหนอย่างแน่นอน ขอขอบคุณทุกท่าน ที่รับชมช่องข่าวสดไหมทันใจ ของพวกเราและอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ